นี่คันที่สองค่ะ คันที่สอง เบาะนอนนะคะ โอ้โห โอ้โห เต็มสองคันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> น้องที่มาส่งของ
ค่ะ
<laughs> ร้านเดียวกันกับที่มาส่งเฟอร์นิเจอร์
ใช่ใช่ใช่ที่มาส่งเตียงนอนที่นอนน่ะ
อ๋อ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนอุดหนุนอยู่เนาะอืมดีค่ะ
แมนค่ะค่ะ อันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละอุดหนุน
ค่ะอืม
ค่ะ
ดีจังเลย ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดี ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสองคนสองคันแล้วนะคะ
เศรษฐีใจบุญเศรษฐีอืม ค่ะ
รถไอ้ตัวแทนเลยค่ะ
อืม
ตัวแทนตัวแทน
โอ
ลุงก็กิน้ข้าวอยู่นี่นะคะ
เตียงนะคะ เตียงกับที่นอนนะคะ คันนี้เตียงกับที่นอนคันโน้นผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มหมอน
มาดูกันค่ะมาดูกันตัวแทนก็มาค่ะวันนี้น่ะ
อืม
ตัวแทน
ตัวแทนโล
ตัวแทนผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญเราค่ะ
ตัวแทน โอ
มาแล้วค่ะจ้า
้ ตัวแทนท่านผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญนะคะ
จ้าเศรษฐีใจบุญ หายากนะคะ
ค่ะ
อันอันนี้กี่กี่อันครับเตียงเนี้ย ยี่สิบชุดค่ะ ยี่สิบชุด ผ้าห่มก็ยี่สิบ ผ้าห่มก็ยี่สิบ หมอนก็ยี่สิบ หมอนก็ยี่สิบ จ้ายี่สิบชุดทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
มาถึงแล้วค่ะ คนไหนเหยียบอยู่บ่หรอคนขับรถพันเก่งปานไหน
ถอยกล่องออกก่อนค่ะ
ถอยออกมาแน่ เป็นญาติเขาค่ะ
โอ้ขอโทษแม่ ร้านแม่ปะค่ะ ร้านของแม่เองอ๋อ นี่นะคะ คุณแม่เจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญ อุดหนุนอยู่นะคะ เพื่อจะมา ช่วยเหลือคนยากคนจนเนาะ หรือว่ามาช่วยเหลือยูทูบเบอร์ที่ อ่าอยู่บ้านลุงพลนะคะ สายลุงพลรักลุงพลนะคะ ตอนนี้ก็จะมาช่วยเหลือสังคมนะคะ โดยการมอบเตียงนอนชุดนอนนะคะ ให้กับ โรงโรงเรียนกกอกโรงเรียนสยามกุลการห้าเพื่อใช้เป็นที่นอนพักนะคะรัก พักดูแล พัก พักกักตัว สิบสี่ วันนะคะ ความพร้อมเกิดขึ้นแล้วโอ้โหนี่ไงตัวแทน ตัวแทนผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญนะคะ อืม ค่ะ
จะไปกินข้าวกับลุงไหมคะ
ค่ะ มาแล้วนะคะ เขาร่มก่อนเนาะ ค่ะเป็นแม่บ้านข้าวสวยเป็นพิเศษเลยนะคะ วันนี้
กินข้าวกับลุงก่อนไหมคะ
ลุงกำลังทานข้าวอยู่นะคะ อืม
เราเข้าไปหลบแดดค่ะ
ค่ะ
นี่นะหลานสาวผู้ใจบุญนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม
ไปค่ะเข้าร่มกันนะคะ ระวังรถเด้อ
ใจบุญนะคะที่มอบเตียงให้
เป็นหลานสาวของท่านนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญนะคะ
โรงเรียนสยามคนละ
อืม
นะคะของบ้านเราเนาะ
พี่ไปบ้านกล้องพี่เพราะอันนี้ พี่ กล้องพี่ติดนี่ ทักทายกับลุงนะคะลุงกำลังทานข้าวอยู่
มากินข้าวน้ำกันจ้า
ครับ ช่องโกไลท์นะครับผม นี่ก็เป็น อี พี ที่สอง
มาถึงลุงพลแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
นี่รายงาน
อันนี้แม่เจ้าของร้านที่นั่นเด้อลุงพล
แม่เจ้าของร้าน
แม่เจ้าของร้าน อยากจะ
เออกินหมกน้ำใหม่ลุงพลกินหมกน้ำใหม่
หน่อไม้แล้วก็ป่นปลาทู
หมกน้ำใหม่กับปนปลาทูพนาละว่าแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน มาเด้อค่ะมาเด้อ
มาหอดแล้วกินน้ำเนยค่ะ
เอาไปโรงเรียนค่ะเดี๋ยวลุงพลกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปค่ะ
เมื่อกี้ผู้ใหญ่หมู่หนึ่งไปแล้ว
ข้าวหมดมาแล้วค่ะ ก็ตอนนี้กำลังตั้ง ค่าอยู่
ไม่รู้ว่าประหลัดมา
ตอนนี้ค่ะ
ก็บอกว่าทั้งปลัดแล้วก็ทั้งนายอำเภอด้วยนะ
กูเรียกกินเลยเนาะ
เพราะว่าได้ยินประกาศ
ทำภารกิจเนาะ เรียนต่อ
ต้องให้ทัก
หมอนั่งค่ะ
แล้วเราก็เดินทางไป
โอ้ยคนกันเองสิให้เอิญเห็นหยังอยากกระจกกินรถแล้ว
ประมาณสามสิบกิโล
โอ้ยว่าไปเนาะสองสามเมตร
โอ้ยเดินไปก็ถึงลุงพลหยอกเล่น
ค่ะ
คนโลสองร้อยโล
ออกไปเลยค่ะ
อยู่ใส่กันนะ อยู่หน้าเก๋ผู้ไทยคือเฮานี่บอก
อ๋ออยู่นาแก่
บอกผู้ไทยเนาะบอกผู้ไทยเนาะ
คนแถวนี้เองนะฮะไม่ได้ไกลเลยนะ
เอามาแต่เช้าก็จะเอามาแต่บ้าน
คือเจ้าของร้านเนาะ
มาแล้วก็ไปคอยตรงร้าน
แม่แม่เจ้าของร้าน
แม่เจ้าของร้านเจ้าค่ะแม่
โอ้โห สมสมที่วันอยากมาอยู่เนาะ ไปน้ำนี้เหรอวะ
ผู้เจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
ของร้านคนอยู่นี่
หนึ่งแล้วก็สอง
เราก็ซีไปทางนี้
เรียกปลาสองไม่ใช่ปลาทู
กินข้าวเหนียวเป็นไหม
ประมาณนี้แหละ
ของร้าน ของร้าน ก็ไม่เจอ เขามายัง
เรือ
คนนี้คือหลานสาวนะคะ หลานสาวผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญนะคะ เป็นหลานสาวเป็นตัวแทนในการมอบนะคะ
ไม่ไม่ได้อ่านเนาะไม่ได้อ่านนะนะ ค่ะน้อง
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีส่งส่งหลานสาวที่อยู่นครพนม มาดูด้วยแล้วก็จะส่งมอบให้ ลุงพลทานข้าวเสร็จก็จะไปด้วยกัน ไปที่โรงเรียน
โอ้เจ้าปิดจมูกเป็นหยัง
ไม่ได้ครับ
ไม่กินแล้วไม่รบกวนลุงทานข้าว
เอ๊ะมากินข้าวไอ้ชิ เคยกินแล้ว
ไม่เดี๋ยวให้หน่อย
ยำป้อนไว้
ล่าสุดนะ
ได้ยังกิน
เขินบ่ เออเจ้าก็จะเอากล้องไปทางคนหลายทุกขืน
เมื่อคืนนะคนเบิ้งเลยท่านตีนี่เบิ้งเลยครับ
เอาไอ้ซิเมื่อกี้นี่หนูนึกว่าเคยกินแล้ว
กินแล้วกินอีก
นี่คือเป็นเป็นหลานสาวแม่
หลานสาวแม่มาจาก
บอกลูกหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวางไว้ก่อน
หลานเนาะหลานผู้ใจบุญ
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะ หลานสาวท่านผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญมานะคะ มาเป็นตัวแทนรับมอบนะคะ มาเป็นตัวแทนรับมอบค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า ค่ะมีรถหลานสาวคันหลังนะคะ อันนี้คือรถขนของนะคะสองคันรถด้วยกันจ้ายี่สิบชุดนะคะ ทั้งเตียงทั้งที่นอนหมอนมุ้งนะคะก็ห่มพร้อม
หัวมันล้าน
สอนล่ำนี่ ที่ภาคขามันก็ดี
มาเด้อพี่น้องไปมาอยากมาเที่ยวกกอกมานำกันเด้อ
ขอโทษด้วยค่ะแม่
น้ำหลังก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าย้ายเข้ามาหอดแล้วได้หอดหอดกกอก หอดกกอกแล้วเด้อค่ะเด้อ สองลำหลุดเลย ปังปังรวยรวยไปด้วยกันนะคะพี่น้องเด้อ
เพิ่นเห็นอยู่บ้านเลยสุด